สวัสดีครับ อยู่กับผมและช่องของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาพับเรือไททานิคนะครับ เป็นเรือที่เอามาจากในหนังดัง ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่เป็นเรื่องเรือไททานิคนะครับ ใช้กระดาษขนาดเท่า เอ สี่ นะครับ ใช้สีอะไรก็ได้เลยนะครับ เริ่มทำเลยนะครับ ขั้นแรกพับครึ่งนะครับ ในแนวตั้งนะครับ พับให้เป็นขนาด เอ ห้า นะครับ กางออกนะครับ และจากนั้นพับครึ่งนะครับ ครึ่งในแนวนี้นะครับ ในแนวตรงข้ามนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และพับด้านข้างให้มาประกบตามรอยเกิดเส้นกึ่งกลางนะครับ เห็นไหมครับ รอยกึ่งกลางตรงนี้นะครับ พับมานะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ ทางซ้ายและขวานะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาให้เราพับมุมบน พับลงมาแบบนี้นะครับ ให้ประกบตามรอยเกิดเส้นกึ่งกลางเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่พับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ พับทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เหมือนหลังคาบ้านนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และต่อมาให้เราใช้นิ้วสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ สอดเข้าไปและดันไปด้วยนะครับ และใช้นิ้วอีกนิ้วหนึ่งกดลงมานะครับ กดลงมาตามรอยที่เราพับเลยนะครับ ตามรอยเฉียงที่เราพับเลยนะครับ และค่อยๆดันลงมาตามรอยแบบนี้นะครับ พับลงนะครับ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งสำหรับคนที่ยังทำไม่คล่องนะครับ หรือแบบให้ เพิ่มความเรียบร้อยและสะดวกมากขึ้นนะครับ ให้เราพับ ลงมานะครับ แบบนี้ครับ เพื่อให้เกิดรอยตรงนี้เป็น เส้นตรงด้วยนะครับ และทำเหมือนเดิมได้ครับ ทำได้เหมือนกันทั้งสองวิธีนะครับ แล้วแต่ใครจะถนัดเลยนะครับ หรือตามสะดวกเลยนะครับ จากนั้นต่อมาให้เรา จับปลายแหลมสองอันนี้นะครับ และดึงนะครับ ดึงออก แบบนี้นะครับ ค่อยๆดึงออกนะครับ และกด ด้านนี้ลงมานะครับ เป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ และพับนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ หน้าเรือนะครับ จากนั้นต่อมาให้ พับไปเหมือนเดิมเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาพลิกนะครับ และทำมุมนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ ได้แบบนี้นะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของท้ายเรือนะครับ เราไม่ต้องดึงด้านข้างสองข้างนี้ออกเหมือนส่วนหน้านะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรา พับ ตรงนี้มานะครับ พับมาตามรอยเลยนะครับ จากนั้นกางออกนะครับ และให้เราพับ โดยการให้เหลือที่ตรงนี้ไว้นะครับ วัดไปประมาณสองเซนนะครับ ให้เหลือที่ไว้นะครับ และพับนะครับ สามารถดูได้นะครับ จากนั้นให้พับสองข้างนี่ขึ้นไปนะครับ พวกตรงแหลมๆหลายๆอันนี่ผมจะทำเป็นส่วนของปล่องควันเรือนะครับ เป็นท่อๆนะครับ ต่อมาให้เราพลิกกลับนะครับ และพับเป็นมุมสามเหลี่ยมให้ประกบกับเส้นกึ่งกลางนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ จากนั้นต่อมาให้เราพับด้านข้างด้วยนะครับ พับลงมาแบบนี้นะครับ ให้เป็นลักษณะแหลมๆนะครับ พับมุมข้างๆนะครับ ให้ส่วนหัวมันแหลมนะครับเสร็จแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะครับ เอาละครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำเป็นส่วนท่อเป็นป่องๆแล้วนะครับ ของเรือนะครับ โดยการพับเฉียงมานะครับ ก่อนอื่นให้เรากางตรงนี้ออกก่อนนะครับ กางแค่นี้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกางนะครับ และพับเฉียงนะครับ ทำตามผมไปนะครับ อันแรกเราจะทำให้ประกบกับเส้นตรงนี้นะครับ กางออกและใช้นิ้วสอดตรงนี้ และใช้นิ้วดันพับเก็บเข้าไปตามรอยเลยนะครับ จะได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าให้พับแค่ ประมาณนี้นะครับ พับหน่อยเดียวนะครับ เราจะทำให้มันมีหลายๆปล้องนะครับ และไม่ทับซ้อนกันนะครับ จากนั้นต่อมาให้เอา ด้านในนี่ออกมาด้วยนะครับ และทำในลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ ข้างนี้เราจะทำใหญ่กว่านะครับ และประกบตรงตามเส้นเลยนะครับ เวลาส่วนไหนจะคลายให้เราจับไปด้วยนะครับ เพื่อให้มันคงรูปนะครับ จากนั้นต่อมาให้พับตรงนี้เก็บเหมือนเดิมนะครับ และต่อมาให้เรา พับตรงนี้นะครับ พับเป็นลักษณะ เส้นตรงนะครับ ให้พับลงมาเลยนะครับ พับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ พับทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นต่อมาให้เราพับเก็บนะครับ ค่อยๆนะครับ พับเก็บแบบนี้นะครับ เริ่มเหมือนเรือแล้วนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เราพับตรงนี้ เก็บเข้าไปนะครับ ให้เป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ ทำให้มันเป็นป้องๆเหมือนท่อนะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ และจากนั้นให้เราพับตรงนี้เก็บด้วยนะครับ ให้เก็บเป็นลักษณะเส้นตรงนะครับ พับแค่นิดเดียวนะครับ ใช้นิ้วสอดแล้วกดลงแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่อันเลยนะครับ ผมเหลือแค่อันเดียวนะครับ อ่า ผมก็ทำครบแล้วนะครับ ต่อมาสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เราทำการแม็กตรงตูดนะครับ เฉพาะตรงตูดนะครับ แม็กตรงนี้นะครับ อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับ เรือไททานิคของผมนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ และก็เท่เหมือนกันนะครับ ชมเองนะครับ นี่ครับ เป็นโมเดลได้สวยงามมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบแล้วครับ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และรอรับชมคลิปใหม่ๆของช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ผมไอซ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ